Good morning, student. Today we will learn English subject. I will teach word about occupations. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ เรื่องการคัดคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะ เด็กๆพร้อมเรียนหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเส้นประนะคะ เป็นคำว่า occupations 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 แปลว่าอาชีพนะคะ โดยอาชีพเนี่ยมีหลายอาชีพเลยใช่ไหมคะ อาชีพที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ ก็จะได้แก่ teacher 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 แปลว่าคุณครูนะคะ ต่อไป doctor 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 แปลว่าอะไรคะหมอนั่นเองนะคะหมอ ต่อไปนะคะ nurse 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 แปลว่าพยาบาลนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่า police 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 แปลว่าตำรวจนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่า farmer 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 แปลว่าชาวนานะคะ และอาชีพสุดท้ายนะคะ soldier soldier แปลว่าทหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูหญิงนะคะจะมาสอนเด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพทีละคำบนกระดานนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกนะคะคำแรกคือคำว่า occupations occupations ที่แปลว่าอาชีพนะคะมาดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นตัวอะไรคะ ตัว O นะคะ เป็น O พิมพ์ใหญ่นะคะ ชื่อเรื่องนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ชื่อเรื่องหรือว่าจะเป็นชื่อคนนะคะ ตัวแรกจะเป็นพิมพ์ใหญ่ ตัวต่อไปนะคะ occupation คือตัว C นะคะ ตัว C ตัว U ตัว P ตัว A ตัว T ตัว I ตัว O และตัวสุดท้ายคือตัว N นะคะ occupation occupation แปลว่าอาชีพ แต่วันนี้อาชีพเราไม่ได้เรียนแค่อาชีพเดียวใช่ไหมคะ อาชีพเนี่ยมีหลายอาชีพเลย ถ้ามีหลายอาชีพนะคะ คำศัพท์ที่มากกว่าหนึ่งนะคะ เราจะเติมตัว s เวลาอ่านเราก็ต้องออกเสียง s ด้วยนะคะอ่านอีกรอบหนึ่ง occupations occupations แปลว่าอาชีพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพแรกกันเลยนะคะ อาชีพแรกคืออะไรเด็กๆจำได้ไหมคะอาชีพแรกนะคะคือ อะไรเอ่ย teacher teacher นะคะ ก็คือตัว T นะคะ ตัว E ตัว A ตัว C ตัว H นะคะ ตัว E และตัว R teacher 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 แปลว่าใครคะแปลว่าครูนั่นเองนะคะ โดยเวลาเขียนนะคะ เด็กๆต้องดูว่า teacher เนี่ย ต้องเริ่มภาษาอังกฤษจากตรงไหน และต้องจบที่ตรงไหนเขียนให้ถูกต้องนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ teacher teacher แปลว่าครูนะคะต่อไปคืออาชีพนี้เลย ขึ้นต้นด้วยตัว D นะคะ ตัว O ตัว C ตัว T ตัว O และตัว R นะคะ อ่านว่า doctor doctor แปลว่าคุณหมอนะคะอาชีพต่อไปค่ะคืออะไรคะ nurse nurse แปลว่าพยาบาลนะคะ มีตัว N ตัว U ตัว R ตัว S และตัวสุดท้ายคือตัว E nurse nurse แปลว่าพยาบาลนะคะอาชีพต่อไปค่ะคืออาชีพนี้ ขึ้นต้นด้วยตัว P นะคะก็คือ police police แปลว่าตำรวจ police หรือ police ก็ได้นะคะ ตัว P ใช่ไหมคะ ตัว O ตัว L ตัว I ตัว C และตัว E นะคะ police police แปลว่าตำรวจนะคะ อาชีพต่อไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวนี้เลยตัว F นะคะ อาชีพนี้ก็คือ farmer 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 แปลว่าชาวนานะคะ มีตัว F ใช่ไหมคะ มีตัว A นะคะ ตัว R ตัว M ตัว E และตัว R farmer farmer แปลว่าชาวนานะคะ และอาชีพสุดท้ายนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว S นะคะ อาชีพนี้ก็คือ soldier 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 แปลว่าทหารนะคะ มีตัว S แล้วใช่ไหมคะ ตัว O นะคะ ตัว L ตัว D ตัว I ตัว E และตัว R soldier soldier แปลว่าทหารนั่นเองนะคะวันนี้นะคะครูหญิงก็ได้สอนการคัดคำศัพท์หมวดอาชีพนะคะ ซึ่งอาชีพภาษาอังกฤษก็คือ occupations occupations อาชีพที่เรารู้จักที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ อาชีพแรกก็คือ teacher teacher แปลว่าคุณครูนะคะ ต่อไป doctor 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 แปลว่าหมอนะคะ nurse nurse แปลว่าพยาบาล police police แปลว่าตำรวจ farmer farmer แปลว่าชาวนา และอาชีพสุดท้ายคือ soldier soldier แปลว่าทหารนั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กนะคะ กลับไปคัดคำศัพท์หมวดอาชีพให้เรียบร้อยนะคะ โดยเขียนให้ตรงตามเส้นประนะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวเนี่ยต้องเริ่มเขียนจากตรงไหน และจบที่ตรงไหนนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตั้งใจเขียนให้ลายมือสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหญิงก็ขอจบการสอนการคัดคำศัพท์หมวดอาชีพไว้เพียงเท่านี้ค่ะ Thank you for paying attention to my class. ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ บ๊ายบาย.